คือ customer experience นั่นแหละ มันคือประสบการณ์ของลูกค้า ประสบการณ์เนี้ย ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันคือประสบการณ์ที่ดีอ่ะเขาก็จะจดจำประทับใจแล้วก็บอกต่อ ไอการบอกต่อมันคือ word of mouth อันนั้นน่ะสำคัญมากๆเลยนะ การบอกต่อมันมีอิทธิพลมากกว่าการที่ลูกค้าไปหาข้อมูลองค์กรคุณเฉยๆด้วยนะ การบอกต่อนั่นแหละคือสาเหตุที่ว่าทำไมมันมีพวกยูทูบเบอร์ มีพวกนักรีวิวสินค้า เพราะไอ้สิ่งเหล่านี้ลูกค้ารู้สึกว่ามันคือแบบเฮ้ยมัน real ดีจังเลยอ่ะ มันจริงเลยอ่ะ มันคือประสบการณ์จากผู้ใช้จริงเลยอ่ะใช่ไหมนั่นคือประสบการณ์ของการที่รีวิว คราวนี้ถ้าคุณน่ะสามารถทำให้ลูกค้าเขาประทับใจในตัวคุณได้ผลงานของคุณองค์กรของคุณได้ ลูกค้าก็จะไปรีวิวแล้วบอกต่อ แล้วคนก็จะเชื่อ เพราะคนทั่วๆไปเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ต้องเอาตัวเองไปเสี่ยง แต่มีคนอ่ะเคยเข้าไปใช้บริการแล้ว แล้วเขาชอบมากเลยงั้นฉันก็แค่ไปตามเขาเฉยๆ เห็นไหมดังนั้นเนี่ยความประทับใจเนี่ยค่ะ มันทำให้เราเกิดฐานลูกค้าที่กว้างมากยิ่งขึ้นได้ด้วยโอเคไหมเพราะลูกค้าซื้อตามโอเคไหมเกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบคือซื้อตามเรื่อยๆดังนั้นถ้าคุณเป็นดอกไม้ให้กับลูกค้า ลูกค้าก็จะถือดอกไม้เนี่ยแล้วเอาไปให้กับลูกค้าเจ้าอื่นต่อ แต่ถ้าลูกค้าเดินเข้ามาใช้บริการกับคุณ แล้วคุณปาก้อนหินใส่เขา ลูกค้าคนนี้จะเดินออกไปบอกคนอื่นว่า ร้านเนี้ยคนเนี้ยใช้ก้อนหินปาลูกค้าแล้วมันเจ็บมากเลย อย่าไปนะ ถ้าไม่อยากโดนปาหิน เห็นไหมดังนั้นคุณจะเป็นก้อนหินหรือคุณจะเป็นดอกไม้ให้กับลูกค้า คุณต้องเลือกแล้วล่ะ